บ เอ่ออวกาศกับประเทศไทยดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องไกล หรือห่างไกลกันแล้วครับ เอ่อแล้วก็มีโอกาสน่าจะเกิดขึ้นได้ครับล่าสุดมีการศึกษาความเป็นไปได้โครงการจัดตั้งท่าอวกาศยานหรือ Spaceport ครับในประเทศไทยโดย GISTDA สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยี อวกาศและภูมิสารสาระเอ่อ ภูมิสารสนเทศ องค์
คุโมะ Organic Eucalyptus Room Spray สเปรย์ปรับอากาศจากน้ำมันยูคาลิปตัสออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
การมหาชนหรือสทอภขอโทษทีนะภาษาไทยเวลาอ่านยาวๆแล้วมันเขียนติดกันใช่ไหม <laughs> เป็นปัญหาเหมือนกันใช่ไหมและ เอ่อ เค พี เอ็ม จี ครับเขาร่วมกันศึกษาครับเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจอวกาศใหม่ที่ที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า New Space Economy ครับผลการประเมินพื้นที่ในประเทศไทยมีพื้นที่ที่มีศักยภาพถึงสามแห่งครับและพบว่าพื้นที่นี้มีความเหมาะสมสูงสุดก็คือเกาะจวงเกาะจานและในจังหวัดชลบุรีครับ ด้วยเหตุผลสามเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะจวงหรือเกาะจานหรือว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีสามเรื่องที่น่าสนใจเรื่องแรกก็คือต้นทุนที่ต่ำครับเพราะว่าใช้เงินเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยเจ็ดสิบหกล้านซึ่งเขาคาดการณ์จะไปถึงประมาณสัก สี่พัน ล้านบาทซึ่งผมว่าน่าจะบานปลายกว่านั้นนะสองก็คือความพร้อมทางกายภาพเป็นที่ราชพัสดุและภูมิประเทศเอื้อต่อการปล่อยจรวดครับแล้วก็ช่วยลด ภาระการเวนคืนที่ดินได้ด้วยสามก็คือความคุ้มค่าครับเป็นเพียง พื้นที่เดียวที่มีค่า Economics NPV เป็นบวกครับ แล้วก็ถ้าเรามองเรื่องของคุณค่าในมิติเศรษฐกิจแล้วก็สังคมมีเรื่องอะไรที่ต้องวัดบ้างนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ Social Return on Investment หรือ เอส อาร์ โอ ไอ ครับมีค่าสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เท่า แปลง่ายๆครับถ้าเราลงทุนหนึ่งบาทจะสามารถสร้างคุณค่ากลับคืนสู่สังคมได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า บาทมันก็เยอะนั่นเองนะผ่านการพัฒนาทักษะ สเต็ม การจ้างงานไฮเทค และการถ่ายทอดเทคโนโลยีนั่นเองครับส่วนเรื่องของ Financial NPV เนี่ยช่วงต้นๆมันก็จะต้องติดลบแหละเพราะมันเป็นโครงสร้างการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ระยะแรกๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสร้างกำไรได้ตั้งแต่ เริ่มต้นแต่ก็จะเน้นการสร้างฐานดึงดูดเอกชนในอนาคตให้มาลงทุนแล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับแผน roadmap ของ ประเทศเนี่ยก็แบ่งเป็นระยะระยะครับ GISTDA เนี่ยเขาก็เสนอให้เริ่ม เอ่อเรียกว่าทำระบบที่เรียกว่าจากระดับ sub เอ่อ orbit orbital sub orbital ก็คือวงโคจรต่ำในช่วงระยะเวลา สองถึงห้า ปีแรกครับเพื่อลดความเสี่ยงในการใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนแล้วก็ลดงบประมาณที่น้อยลง เอ่อจนกว่าจะ เอ่อมีความสามารถพอถึงจะไปทำในรูปแบบที่เรียกว่าวงโคจรเต็มรูปแบบแบบ orbital ทั่วๆไปนะซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าเรื่อง sub orbital กำลังมาแรงนะเพราะว่าเขาจะต้องปล่อยไอ้ตัวดาวเทียม วงโคจรต่ำเข้าไปใช้นะถ้าเกิดว่าประเทศไทยเข้าไปก็น่าจะมีบทบาทพอสมควรแล้วก็เรื่องของการสร้างบุคลากรครับเป็นสนามฝึกซ้อม สำหรับวิศวกรไทยที่จะเรียนรู้ปฏิบัติการตามมาตรฐานความปลอดภัยได้ด้วยนะซึ่งก็เป็นเรียกว่า เป็น training ground เนาะแล้วก็วางรากฐานที่สำคัญครับเตรียมเรื่องของกฎระเบียบแล้วก็การบริหารจัดการน่านฟ้าครับสรุปแล้วโครงการนี้ไม่ใช่การสร้างฐานปล่อยจรวดแต่คือการปักหมุดประเทศไทยครับบนแผนที่อวกาศโลกเพื่อเปลี่ยนสถานะของผู้ใช้เป็นผู้เล่นบ้างนะในอุตสาหกรรมอวกาศครับประโยชน์ที่คนไทยจะได้รับถ้าเกิดว่าโครงการ Thailand Spaceport เกิดขึ้นจริงเนี่ยอะไรจะได้เปรียบบ้างหรือว่าได้ประโยชน์บ้างก็การจ้างงานในอุตสาหกรรมนี้ครับเพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมไฮเทคไม่ว่าจะเป็นวิศวกรอวกาศช่างเทคนิคดาวเทียมนักวิเคราะห์ข้อมูลจากอวกาศแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอวกาศนะครับ ส่วนต่อมาก็คือการพัฒนาทักษะเอ่อ สเต็ม เพราะว่าประเทศไทยเองเอ่อถ้าเกิดว่าให้ความสำคัญเรื่องของ สเต็ม มากยิ่งขึ้นเนี่ยเยาวชนไทยก็จะมีสนามฝึกซ้อมครับแล้วก็กระตุ้นแรงบันดาลใจในเรื่องของการเรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์นั่นเองนะก็คือ สเต็ม นั่นแหละเนาะอ่ะสามก็คือข้อมูลจากดาวเทียมเนี่ยจะช่วยในการพยากรณ์อากาศได้แม่นยำมากขึ้นครับแล้วก็จัดการภัยพิบัติที่มีประสิทธิภาพได้สูงมากขึ้นจัดการบริหาร การเกษตรแบบอัจฉริยะได้อย่างแม่นยำแล้วก็ เรียกว่ายกระดับมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าจะสามารถเห็นความแม่นยำระดับตารางเมตรกันเลยทีเดียวครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับไทยจะเปลี่ยนสถานะจากผู้ ให้บริการด้านอวกาศยกระดับภาพลักษณ์นะเปลี่ยนจากผู้ใช้เอาใหม่ไทยจะเปลี่ยนจากสถานะผู้ใช้มาเป็น ผู้ให้บริการนั่นเองนะครับยกระดับภาพลักษณ์แล้วก็ความเชื่อมั่นในสายตานักลงทุนระดับโลกมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังมีความท้าทายนะเพราะว่าเอ่อมันทำในสิ่งที่มันเป็นเรื่องใหม่เนาะเพราะฉะนั้นความท้าทายก็จะเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องของงบประมาณครับอาจจะบานปลายเอ่อมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ มีความผันผวนของเทคโนโลยีเพราะว่าเทคโนโลยีที่สูงราคาก็แพงตามกันนะครับสองก็คือการปล่อยจรวดเนี่ยมันสร้างคลื่นเสียงที่รุนแรงมากๆแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลระระบบนิเวศแล้วก็ชุมชนในพื้นที่รวมไปถึงการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงฟอสซิลแล้วก็เชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยอาจส่งผลต่อทรัพยากรทางทะเลในระยะยาวได้นั่นเองครับสามก็คือความขัดแย้งด้านการใช้ประโยชน์พื้นที่ครับระหว่างภารกิจความมั่นมั่นคงกับภารกิจ ทางพาณิชย์นั่นเองนะซึ่งอาจจะกระทบต่อ เที่ยวบินพาณิชย์ได้นะครับแล้วก็สี่ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยครับหากเกิดการระเบิดขึ้นจรวดทำงานผิดพลาดใกล้พื้นที่ อี อี ซี เนี่ยผลกระทบต่อความเชื่อมั่นแล้วก็ทรัพยากรมหาศาลอาจจะถูกกระทบได้ครับห้าก็คือรัฐบาลต้องควักเงินจ่ายเงินอุดหนุนให้ในช่วงแรกของโครงการเป็นจำนวนมากอาจจะต้องใช้ ระยะเวลาในการสนับสนุนมากกว่าสิบปีครับหากการเมืองเปลี่ยนขั้ว โครงการนี้ก็จะกลายเป็นอนุสรณ์ทิ้งร้างไว้นั่นเองครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ไทยยังขาดกฎหมายอวกาศครับหรือ Space Act ที่สมบูรณ์แบบ และการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากลครับทำให้ต้องใช้เวลาในการสร้างความเชื่อมั่นครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงครับถ้าเกิดว่าประเทศไทยขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับ Space แล้วก็กลายเป็น Space Port จริงๆนะก็ผมเชื่อว่าน่าสนใจนะเพราะว่าในฝั่งของเอเชียถ้าเกิดว่าประเทศไทยทำได้ก็ถือว่าเป็นจุดหรือว่าหมุดหมายสำคัญในอนาคตได้นะก็ขึ้นอยู่กับ การเมืองการปกครองของประเทศไทยล่ะครับว่าจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาชาติในฝั่งของอวกาศแล้วก็เทคโนโลยีมากขึ้นแค่ไหนนั่นเองนะครับร่วมคอมเมนต์ได้นะครับว่าคิดเห็นกันยังไงอ่ะ
คุโมะ ออร์แกนิกยูคาลิปตัส Room Spray สเปรย์ปรับอากาศจากน้ำมันยูคาลิปตัสออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมเหนือระดับด้วยเทคโนโลยีหัวสเปรย์จากญี่ปุ่น ที่สร้างละอองสเปรย์ละเอียดบางเบา กระจายตัวได้ดี ไม่ทิ้งคราบเปียกชื้นกวนใจ ลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อราในอากาศได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทุกที่ อ่อนโยนต่อทุกคน บรรเทาอาการคัดจมูกและภูมิแพ้ ไล่ยุงและแมลงรบกวน คืนลมหายใจที่สะอาดสดชื่น ให้ทุกคนในครอบครัว ด้วยคุโมะ ออร์แกนิกยูคาลิปตัส Room Spray สเปรย์ปรับอากาศออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์